มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ ทุ่งสุดท้ายของปีนี้แล้วเด้อจ้า ทุ่งสุดท้ายของปีนี้แล้ว เขาขยันจ้ะเขาขยัน นอนรอเลยจ้า ผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อพี่น้อง มันสิแล้วนี่จาก นี่ มีการ
มาเบิ่งเขาข้างเว้ย
จับหอยเชอรี่นำจ้า สู้ๆยายหมันสู้ๆ
มาเกี่ยวมาเบิ่งเขาข้างน้องกันแน่
มาเบิ่งเขาขี้ขานนำกันแน่นอนทาแล้วพี่น้อง นี่ นอนทาเรียบร้อย ราบราบเรียบเรียบ พูน
เย็นเย็น
ลมเบิด เขา เลือกตาก ได้ตามสะดวกจ้า มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่พี่น้อง ขานบ่ได้เด้อจ้า แบบสิ ต้องขยันจ้า ถึงสิได้เนาะพี่น้อง อืม อึบอึบยายหมานอึบอึบ เขานอนทาเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นอนราบเป็นหน้ากองแล้วพี่น้องจ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้า